ส่วนนี้ค่ะคือต้นสนขนาดใหญ่หน้าชายหาดแหลมปะการังตำบลคึกคักอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงาล้มทับสายไฟแล้วก็รถยนต์ของประชาชนได้รับความเสียหายหลังจากในพื้นที่เจอฝนตกหนักติดต่อกัน2ชั่วโมงนะคะลมกระโชกแรงต้นสนขนาดใหญ่หักโค่นล้มทับเสาไฟฟ้ารวมระยะทางกว่า500เมตรรถที่จะสัญจรไปโรงแรมรีสอร์ทไม่สามารถสัญจรได้เลยนะคะ นายสิริธรบัวแก้วนายกเทศมนตรีตำบลคึกคักเปิดเผยว่าได้ให้เจ้าหน้าที่เทศบาลคึกคักเข้าช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนเพื่อเปิดเส้นทางถนนหน้าหาดแหลมปะการังให้ใช้งานได้ตามปกติและเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาตะกั่วป่าก็เร่งดำเนินการซ่อมแซมเพื่อให้ไฟบริเวณดังกล่าวเนี่ยกลับมาใช้การได้นะคะ ส่วนที่จังหวัดกระบี่ค่ะผู้นำชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่ไปสำรวจความเสียหายบ้านเรือนของประชาชน อยู่ในพื้นที่นะคะเพื่อให้การช่วยเหลือหลังจากเมื่อวานช่วงบ่ายคุณผู้ชมมีลมพัดแรงฝนตกหนักหลังคาบ้านเรือนประชาชนหายไปเลยค่ะ แล้วก็เฉพาะพื้นที่หมู่ที่1ตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่ได้รับผลกระทบเนี่ยค่ะ รวมกว่า30หลังคาเรือนพื้นที่ตำบลเขาทองอีก50หลังคาเรือนค่ะ นอกจากนี้ยังมีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับบ้านเรือนประชาชนขวางถนนหลายจุดเจ้าหน้าที่ก็เร่งเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่นะคะขณะที่เทศบาลตำบลอ่าวลึกใต้อำเภออ่าวลึกใช้รถเครนขนาดใหญ่เคลื่อนย้ายโครงเต็นท์ขนาดใหญ่ค่ะที่ถูกลมพัดล้มทับศาลาอเนกประสงค์ภายในที่ทำการเทศบาลตำบลอ่าวลึกใต้ ทำให้หลังคาอาคารได้รับความเสียหายอย่างหนักนะคะแล้วก็มีบ้านเรือนประชาชนถูกลมพัดหลังคาเสียหายกว่า50หลังคาเรือนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสำรวจเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปค่ะ